สวัสดีจ้าพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ สิพาพี่น้องอั่น บ่ได้ทันเข้าป่าพี่น้อง ช่วงบ่าย พาพี่น้องมาตัดบักแหนบอ่อมใส่ไก่พี่น้อง สวัสดีจ้าสุขุสุคนพี่น้อง ก็สิได้ ยายสิพักจักหน่อยพี่น้อง พักยามเช้าช่วงบ่ายค่อยเข้าป่า ยายสิอ่อมอันบักอื้ออ่อน แกงใส่ไก่แช่ไว้ถ้ากินหน้าหนาวพี่น้องแซ่บคือเก่าพี่น้อง รสชาติก็บ่เปลี่ยนแซ่บคือเก่าจ้า มาตัดเอา บ่ถนัดเด้บัดนี้ ตัดบักแหนบพี่น้อง เพิ่นว่าบักแหนบเป็นจั่งนี้นี่บักแหนบ เห็นบ่ บักแหนบบักแหนบ หลายหน่วยอยู่พี่น้อง หันมานี่อีกหน่วยนี่น้อยอยู่ นั่นน่ะเห็นบ่ นั่นน่ะ หลายหน่วยอยู่ เห็นบ่หลายหน่วยอยู่ กำลังขึ้น นั่นก็แม่น อันนี้ก็หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่สิเอาบ่เอาไว้ท่าเอาแนวซะเปียง เอาไว้ท่าเอาแนวซะ หน่วยใหญ่ๆน่ะ เบิ่งพี่น้อง บักแหนบ หน่วยใหญ่แล้ว หน่วยใหญ่ๆนั่นสิเอาไว้เอาแนว อันนี้อีก เห็นบ่ ฮะโอ้ต้นเอ็นเตนอยู่นอนอยู่ เห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็นอนอยู่นั่นเห็นบ่ หน่วยใหญ่ๆทยอยแกงไปพี่น้องแกงทีเดียวบ่ไหว น่ะหน่วยน้อยๆก็หลายอยู่ เบิ่งบักพริก บักพริกจักสิสุกบ่สุกพี่น้อง เบิ่งอันนี้เห็นบ่ มาไปตำขั่ว ตำใส่เห็ดเด้อพี่น้อง ซุปเห็ดแม่เบิ่ง อันนี้โหระพา บักแหนบสองหน่วยไปขั่วใส่ไก่พี่น้อง เฮ้อ ผักอีตู่แหน่โหระพาแหน่ เต็มไปเบิดอยู่พี่น้องเบิ่งเพิ่นดอก ผักชีก็มี ผักชี ผักแพรว เห็นบ่ผักแพรว ผักแพรว อันนี้มะระ เห็นบ่หน่วยมะระ ต้นเอเตนอยู่เห็นบ่ ต้นเอเตน อยู่เทิงนี่ก็แม่น เทิงนี่ก็แม่น ต้นเอเตนอยู่ อยู่เทิงพี่หอมเด้หอมใบอันนี้ หอมหอม โอ้ย หอมหอม อันนี้เพิ่งสิสุกแล้วล่ะพี่น้องนี่ ถ้าเอาแนวเพิ่นเบิ่ง ดกดกพี่น้อง บักพริก เบิ่ง พุ่นน่ะอ่อนต้นเอ็นเต้นอยู่ เห็นบ่ดกอีหลีเด้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดกคักมีแต่หน่วยใหญ่ๆ อยู่พี่ก็แม่น ดกดก ในผักชี เพิ่นดกมาจั่งใดบุ อยู่ข้างในพู้นพี่น้องข้างในก็มี อยู่เพียเห็นบ่ตกต้นตกต้นอยู่ นี่เห็นบ่ เบิ่ง สิให้เบิ่งเนี่ยเห็นบ่ เป็นทุกขอเบิ่ง เฮี้ยงกันอยู่พี่น้อง เบิ่ง ดกอีหลีเด้เบิ่ง สี่กุมาร <laughs> พุ่นน่ะอยู่ข้างในก็มี สุกไปแล้วสามหน่วยสี่หน่วย อยู่พี่ซ้อนอีกอยู่นี่เห็นบ่ ดกคัก ปล่อยอยู่ข้างใน บักพริกโอ้ยหอมผักชีเด้พี่น้อง หอมผักชี หอมผักชีเบิ่งต้นลำผักชีเปียง ต้นบักใหญ่หนึ่ง อันนี้ก็ผักชี โหระพาปนกันพี่น้อง ยายพามาเบิ่งบักพริกป่มพี่น้องเพิ่นเห็นบ่ เอาไปป่นเอาไปซุปพุ่นน่ะ เอาไปซุปใส่เห็ดพี่น้อง ซุปเห็ด ซุปเห็ดซุปเห็ด ผักชีพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าคลิปสั้นๆ เบิ่งหมากองุ่นพี่น้องปีที่แล้วบ่บ่หน่วยใหญ่บ่ตึงสมบูรณ์ปานนี้เด้ หมากองุ่น นี่ ยายซิมเบิ่งแล้วให้พ่อใหญ่ซิมเบิ่งแล้วอันนี้บ่ทันได้สุกปานใด พ่อใหญ่ว่าแซ่บอยู่ว่าซั่นหวานอยู่พี่น้อง นี่ ยายก็สิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ทานตะวันเอ้ยทานตะวันพุ่นน่ะดอกดาวเรือง พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องตอนบ่ายก็สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้อง หวัดดีจ้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่จ้า